ทางยุโรปมาให้ดูค่ะพี่น้องรถไฟใต้ดินค่ะพี่น้อง ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็อยู่ที่ไหนก็ขอไปได้อย่างไรค่ะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมค่ะส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะพี่น้อง ทำความสุขให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รักนะคะ ส่งกำลังใจวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ค่ะพี่น้อง แต่ปีนี้คิดว่าจะได้เห็นหิมะไวค่ะก็ก็ยังไม่เห็นค่ะพี่น้องแต่เป็นบางพื้นที่ค่ะที่ตกไฟใต้ดินแล้วก็รถไฟเร็วค่ะพี่น้อง ก็ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ค่ะพี่น้อง แต่ปีนี้คิดว่าจะได้เห็นหิมะไวค่ะก็ก็ยังไม่เห็นค่ะพี่น้องแต่เป็นบางพื้นที่ค่ะที่ตก สวัสดีค่ะวันนี้พานั่งรถไฟใต้ดินค่ะพี่น้อง ชมวิวบรรยากาศชานเมืองค่ะพี่น้องสวยงามมาก ส่งกำลังใจให้ทุกวันนะคะมีความสุขค่ะจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุข ในทุกๆวันค่ะ ทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรก็พยายาม มีสติเยอะๆแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับพี่น้อง ทุกอย่างก็จะดีครับพี่น้อง แล้วก็ ชมวิวด้านนอกกันค่ะพี่น้องกับรถไฟ เสียงคนดังค่ะอย่างนั้นก็เลยได้มาพากย์เสียงเองค่ะพี่น้องหาคลิปลงคลิปยาว ส่งกำลังใจให้ทุกวันนะคะมีความสุขค่ะจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุข ในทุกๆวันค่ะ ทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรก็พยายาม มีสติเยอะๆแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ ด้วย ตรงที่จะถึง อุบาลสถานีสุด ทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรก็พยายาม มีสติเยอะๆแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับพี่น้อง ส่งกำลังใจให้ทุกวันนะคะมีความสุขค่ะจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุข ในทุกๆวันค่ะชมวิวด้านนอกกันค่ะพี่น้องกับรถไฟ เสียงคนดังค่ะอย่างนั้นก็เลยได้มาพากย์เสียงเองค่ะพี่น้องหาคลิปลงคลิปยาว สวัสดีค่ะวันนี้พานั่งรถไฟใต้ดินค่ะพี่น้อง ชมวิวบรรยากาศชานเมืองค่ะพี่น้องสวยงามมาก ทำความสุขให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รักนะคะ ส่งกำลังใจ ส่งกำลังใจให้ทุกวันนะคะมีความสุขค่ะจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุข ในทุกๆวันค่ะพี่น้อง สวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะก็ รถบัสรถ ทำความสุขให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รักนะคะ ส่งกำลังใจทุกอย่างก็จะดีครับพี่น้อง แล้วก็ ก็เอาความงามความ บรรยากาศของต่างแดน เมืองเนิร์นแบกเยอรมนีค่ะไปได้อย่างไรค่ะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมค่ะส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะพี่น้อง ชมวิวด้านนอกกันค่ะพี่น้องกับรถไฟ เสียงคนดังค่ะยังไงก็เลยได้มาพากย์เสียงเองค่ะพี่น้องหาคลิปลงคลิปยาวส่งกำลังใจให้ ทุกคนนะคะขอให้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปได้ด้วยดีค่ะก็ขอให้คิดบวกค่ะ พี่น้อง <laughs> สวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะก็ รถบัสรถ พี่น้องช่วงนี้ก็ สององศาถึงเจ็ดองศาก็หมดเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ ด้วย ตรงที่จะถึง U-Bahn สถานีสุดส่งกำลังใจให้ ทุกคนนะคะขอให้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปได้ด้วยดีค่ะก็ขอให้คิดบวกค่ะค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ ด้วย ตรงที่จะถึง U-Bahn สถานีสุดไปได้อย่างไรค่ะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมค่ะส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะพี่น้อง ทำความสุขให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รักนะคะ ส่งกำลังใจ ก็เอาความงามความ บรรยากาศของต่างแดน เมืองเนิร์นแบกเยอรมนีค่ะมากเลยค่ะกับฤดูหน้าหนาวค่ะ ก็จะเห็นยาวไกลไปจนถึงเดือน กุมภาเนาะพี่น้อง ชมวิวด้านนอกกันค่ะพี่น้องกับรถไฟ เสียงคนดังค่ะยายแนนก็เลยได้มาพากย์เสียงเองค่ะพี่น้องหาคลิปลงคลิปยามมาฝากค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ลอดอุโมงค์กับทุกอย่างก็จะดีครับพี่น้อง แล้วก็ ชมวิวด้านนอกกันค่ะพี่น้องกับรถไฟ เสียงคนดังค่ะยายแนนก็เลยได้มาพากย์เสียงเองค่ะพี่น้องหาคลิปลงคลิปยาว ทำความสุขให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รักนะคะ ส่งกำลังใจ ก็เอาความงามความ บรรยากาศของต่างแดน เมืองเนิร์นแบกเยอรมนีครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจค่ะเพราะว่าทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกันครับพี่น้องแต่ว่า อยู่ที่ว่าจะเดินต่อ ตกแรงจริงๆค่ะพี่น้อง ก็ยายแนนก็หาคลิปลงค่ะก็เอาบรรยากาศ นั่งรถชมวิว ชมวิวด้านนอกกันค่ะพี่น้องกับรถไฟ เสียงคนดังค่ะยายแนนก็เลยได้มาพากย์เสียงเองค่ะพี่น้องหาคลิปลงคลิปยาว ทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรก็พยายาม มีสติเยอะๆแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะพี่น้อง ชมวิวด้านนอกกันค่ะพี่น้องกับรถไฟ เสียงคนดังค่ะยายแนนก็เลยได้มาพากย์เสียงเองค่ะพี่น้องหาคลิปลงคลิปยาวพี่น้องช่วงนี้ก็ สององศาถึงเจ็ดองศาก็ไปได้อย่างไรค่ะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมค่ะส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้ทุกคนค่ะพี่น้อง มากเลยค่ะกับฤดูหน้าหนาวค่ะ ก็จะเห็นยาวไกลไปจนถึงเดือน กุมภาเนาะพี่น้องไฟใต้ดินแล้วก็รถไฟเร็วค่ะพี่น้อง ก็ พี่น้องช่วงนี้ก็ สององศาถึงเจ็ดองศาก็ ทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรก็พยายาม มีสติเยอะๆแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะพี่น้อง ก็ส่งกำลังใจให้ ทุกคนนะคะขอให้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปได้ด้วยดีค่ะก็ขอให้คิดบวกค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พานั่งรถไฟใต้ดินค่ะพี่น้อง ชมวิวบรรยากาศชานเมืองค่ะพี่น้องสวยงามมากค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ ด้วย ตรงที่จะถึง U-Bahn สถานีสุด กับฤดู หน้าหนาวของทางยุโรปครับพี่น้อง อากาศเย็นค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ สององศาถึงเจ็ดองศาก็ ทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรก็พยายาม มีสติเยอะๆ แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับพี่น้อง ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ ด้วย ตรงที่จะถึง อูบานสถานีสุด ทุกครั้ง